โอทรีนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพ,พ,พันธุ์ทุกชนิดเพวยปรับสภาพดินทําให้พืชเติบโตเร็วรากแพ่ขยายได้ไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอัลังอีออนของโฟทรี 3. มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง5เท่าสามารถซึมผ่านใบลำต้นและทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึงหนาที ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลของพืชคืนสภาพความสมดุลของพืชให้กลับสู่สายพันธุ์เดิมปัญหาแมลงและศัตรูพืชจะหมดไปเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นน้ำเลี้ยงในช่วงที่สารอาหารของพืชซึมเข้าสู่ท่อลำเลียงโฟร์ทเป็นนวัตกรรมใหม่สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติได้แก่กรดฮิวม um ิกกรดฟีโนลิกกรดซิตริกกรดอะมิโนและสารสกัดเอ็กซ์แฟกเตอร์ สุดยอดนวัตรกรรมใหม่ของวงการลิขสิทธิ์เฉพาะของ A4S ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืชสร้างความพร้อมในการออกดอกออกผลป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผลเพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง4.3เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร